สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ทุกคนนะครับ เราก้าวเข้ามาสู่สัปดาห์ที่ 9 แล้วนะ9 สัปดาห์แล้วนะครับ ก็คือครึ่งทางแล้วนะ จะถึงครึ่งทางแล้ว ยังไงก็ตั้งใจด้วยนะ เพราะว่าจะจบม.6 แล้วนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ย เราจะเรียนเกี่ยวกับ การคำนวณหากฎของแก๊สอุดมคตินะครับ ซึ่งสัปดาห์ก่อนเราเรียนเกี่ยวกับหากฎของบอย กฎของชาล แล้วก็กฎรวมแก๊สใช่ไหมครับ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นกฎของแก๊สอุดมคตินะครับ คุณครูไม่ให้จำนะ ไม่ให้จำเลยเพราะมันปวดหัว ให้คนที่จะไปเรียนต่อเฉพาะทางอะพวกวิศวะอะไรก็แล้วแต่ให้เขาจำไป เรามาฝึกคำนวณดีกว่านักเรียนเอาทักษะการคำนวณนะครับ คือถ้าเรามีทักษะการคำนวณเนี่ยเดี๋ยวมันจะจำได้เองนะครับ มันจะเร็วมาก น้องหลายคนยังไม่มีทักษะเลยอะยังลอกทรงอย่างเดียวเลย โอเคนะครับ การคำนวณเกี่ยวกับสมบัติเบื้องต้นของแก๊ส นอกจากสมการข้างต้นที่กล่าวมาแล้วนั้น ยังสามารถใช้สมการต่อไปนี้คำนวณได้อีกด้วยนะครับ PV เท่ากับ nRT นักเรียน P ก็คือความดันเนาะ P เป็นความดันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวหาปากกาก่อน อันนี้รู้นะครับ P อะความดันแน่นอน นี่นะครับ ชัวร์ V ก็คือปริมาตรนักเรียน V คือปริมาตรนะครับ N น่าจะเป็นจำนวนครับเรียน N จำนวนนะครับจำนวนนะครับ จำนวนชัวร์ ลายมือเนาะตัว R นะครับจะมีค่าเท่ากับ 0.0821 นะครับ อันเนี้ย เห็นไหมถึงบอกว่าไม่ต้องจำเดี๋ยวข้อสอบกลางภาคจะมีค่านี้มาให้นะครับ สบายใจได้ไม่ต้องจำนะครับ ค่า T ก็คืออุณหภูมินักเรียนชัวร์เลยครับ อุณหภูมิเนาะ เขียนทำไมเนี่ย อุณหภูมินะครับ ลายมือนะครับ อะไรเนี่ย ค่า R ก็คือ 0.0821 ลิตร นะครับ ต่อ .atm slash mol Kelvin นะครับ ถ้าใช้ R เท่ากับ 8.31 นิวตันเมตร slash mol Kelvin จะต้องใช้ความดันแก๊สในหน่วยนิวตันต่อเมตรกำลังสอง นะครับ ต่างกันยังไงเอ่ยอันนี้ความดันแก๊สบรรยากาศ ไม่ต้องจำนะครับ เราฝึกคำนวณก็พอนะครับ เดี๋ยวครูจะเฉลยให้เลย แล้วก็มีการบ้านให้ทำนิดหน่อยนะครับ ส่วนการหาค่า n นักเรียน n ก็คือจำนวนใช่ไหมครับ n คือจำนวนนะครับ n เท่ากับ g ส่วน m นักเรียนนะครับ เดี๋ยว n เท่ากับ g ส่วน m นะครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวนี้ก็มีให้นะครับ หรือเท่ากับ n นะครับ หารด้วย 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 นะครับ อันนี้มีให้ครับ เราครูต้องการแค่ทักษะการคำนวณนะครับ โอเคนะ ดึงมาเลยนะครับ ดึงมาเลย ก็จะมีอยู่ 3 สูตรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวครูจะดึงไปนะครับ ปึ้ง 3 ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม คำนวณกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับ เริ่มที่ข้อ 39 นะ จะทำยังไงถึงจะทำได้นะครับ เราก็เริ่มกันเลยนะครับ ง่ายง่ายก็ไม่ยากนะครับนักเรียน ลืมลากมานะครับแต่แป๊บนึงนะลากมาก่อน ปึ๊บ เงียบ x นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับลากมาเรียบร้อยแล้วนะ ภาชนะ 2 ลิตรนะครับ แสดงว่าตัวอะไรเอ่ยV ใช่ไหมครับ เอาใหญ่กว่านี้นะครับ โอเค V เท่ากับเท่าไหร่ครับ V เท่ากับ 2 ครับ เสร็จเราครับ ต่อไปครับ บรรจุแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีความดันตัว P ครับ 20.5 ครับว้า ต่อไปครับ ที่อุณหภูมิลบ23ครับ T ใหญ่ครับ เท่ากับลบ23บวกอะไรครับ เปลี่ยนเซลเซียสให้เป็นเคลวินก็คือบวก273นะครับ ได้เท่ากับ250ใช่ไหมครับ โอเค มีกี่โมลนักเรียนถามหาอะไรครับ ถามหาตัว n นะครับ n เล็กเท่ากับเท่าไหร่ ว้า question นะครับ จัดการเลยนักเรียนง่ายมากนะครับใช้ตัวไหนเอ่ยตัวแรกนะครับ สูตรตัวแรกเลยนะครับ PV เท่ากับ nRT นะครับ PV นะครับเท่ากับ N R T นะครับสูตรนี้นะครับ โอเค เริ่มเลยเดี๋ยวครูจะใช้การเขียนเอาดีกว่านะครับ P ก็เท่าไหร่นักเรียน P ก็ 20.5 ใช่ไหมครับ 20.5 นะครับคูณกับอะไรนักเรียน 20.5 V ก็คือ 2 นะครับคูณกับ 2 เท่ากับ เดี๋ยว 20.5 คูณกับ 2 นะครับ อ้าว ยึบ ยึบนะครับ โอเคนะครับ 20.5 คูณกับ 2 นะครับ n ก็ค้างไว้นะครับ เราหาพอดี r ก็เท่าไหร่นักเรียน r ก็จำได้ไหม จำได้ไหมครับ 0.082 ใช่ไหมครับ R ก็คือ 0.082 นะครับ T ก็เท่าไหร่นักเรียน 250 นะครับ โอเค ขออภัยนะเมื่อกี้จามนะครับ สีเขียว เงียบเงียบนะครับ ใส่วงเล็บไป สังเกตว่าเราหาตัว n นักเรียน เราหาตัว n แล้วต้องไล่ตัวนี้ออกไปใช่ไหมครับ เนี่ย ไล่ตัวนี้ออกไปนะครับ บังอาจนักใช่ไหมเนี่ยครับ ก็จัดการเลยครับ จากมันคูณอยู่ก็กลายเป็นหารใช่ไหมครับ เนาะ จากมันคูณอยู่ก็กลายเป็นหารนะครับ โอเค แป๊บนึงนะ จากที่คูณอยู่ก็จะกลายเป็นหารนะครับ ก็วิธีการก็ หารนะครับ หาร เนี่ยครับ เรียนมาแล้วครับ โอเคนะ ต่อเลยนะครับ โห ทำไงดีอะครู โห ครูใช้เครื่องคิดเลขได้ไหม ความจริงไม่อยากให้ใช้นะครับนักเรียน ถ้าใช้ปั๊บ โอ้โห บรรลัยเลยครับ เราจะไม่มีทักษะการคิดเลขเลยครับ 20.5 ก็คือมีตังค์อยู่ 20 บาท 50 สตางค์ 2 ครั้งก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 22 ครั้งก็กลายเป็น 40 เป็น 41 นะครับ 41 หารด้วย 0.082 นะครับ ก็เอาเลยนะ เอา 250 นะครับ 250 คูณกับ 82 นะครับ โอเค 3 ตำแหน่งนะครับ จัดการเลย 20 เป็น 0 25 เป็น 10 ทด 1 22 เป็น 4 เป็น 500 นะครับ 50 เป็น 0 เอ้ย 80 เป็น 0 85 40 ใส่ 0 ทด 4 นะครับ 82 16 เป็น 20 ครับนักเรียน เราก็จะได้ 0 นะครับ 0 5 นี่เลยครับเรียน นี่ก็ 0 อันนี้ก็ 2 นะครับ ทศนิยมกี่ตำแหน่งครับนักเรียน ดูสิครับ 1 2 3 นะครับ 1 2 3 นะครับ ก็จะได้เป็น 20.5 นะครับ 20.5 นะครับ 41 หาร 20.5 ได้เท่าไหร่ครับเรียน ตอบ 2 นะครับ ปึ๊บ นี่ครับคำตอบของมัน ก็คือข้อที่ 3 นะครับ โอเค ง่ายมากเลยนะครับผม